อุทยานวนค่ะ
อุทยไม่ใช่วนค่ะน้องข้าว
ณ วน
วนอุทยานค่ะ ตัวอย่างที่อ่านผิดคือเมื่อกี้นี้นะคะ วนอุทยานแปลว่าขี่รถไปแล้ววนแล้วก็คือไม่ไม่ได้เข้าไปข้างในสักทีค่ะวนอุทยานนะคะหูหูคะอย่าเอาเสียงเหมือนพี่ข้าวนะคะวนอุทยานค่ะ สวัสดีค่ะน้องข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะพิมพ์
อ่ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ
รู้เรียนเล่น Review แม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะ วันนี้มากันใน อี พี ที่ชื่อว่า
อะไรคะพิมพ์
ถ้ำค่ะถ้ำมอง <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ถ้าถ้ำมองลองเป็นตากุ้งยิงนะคะเออทำไมต้องตากุ้งยิงอ่ะเป็นปลาหมึกยิงเต่ายิงอะไรอย่างนี้ได้ไหม <laughs> น่าจะไม่ได้นะคะเออมากันในตอน
ตอนนี้จะเป็นตอนถ้ำค่ะ แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ
ถ้ำ ค่ะถ้ำแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับกลับมานะคะ back to school กันอีกรอบนึงนะคะ กับ
ใช่ค่ะ
อี พี ประจำเดือนพฤษภาคมเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง อี พี นี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของถ้ำที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ว่ามันมีเยอะมากเลยเนาะถ้ำวันนี้เราจะคัดมากันแบบเน้นๆนะคะสี่ถ้ำด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันค่ะถ้ำแรกนะคะถ้ำแรกอุ้ยไม่ได้สิก่อนจะไปถึงถ้ำแรก เราควรจะมาทำความรู้จักกันก่อนเนาะว่าในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าในโลกหรือว่าในจักรวาลเนี่ยมันมีถ้ำอะไรอยู่บ้างนะคะถ้ำทำไมถึงทำไมถึงมีความสำคัญกับคนรู้ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นแหล่งอาศัยของเขาใช่ไหมคะพี่เอ็ม
อ่า ใช่ค่ะแต่ก่อนเนาะเราไม่ได้มีบ้านเรือนกันแบบนี้เนาะที่ที่จะสามารถคุ้มแดดคุ้มฝนได้ก็จะต้องเป็นถ้ำเนาะที่ป้องกันฝนนะคะหลบแดดได้นะคะแล้วก็ถ้ำเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด
ใช่ ถ้ำ สี่ประเภทค่ะ
ค่ะถ้ำแรกก็คือ
ถ้ำแรกจะเป็นถ้ำหินปูนค่ะพี่เอ็ม
ค่ะ
ส่วนถ้ำที่สองจะเป็นถ้ำน้ำแข็งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้ำที่สามจะเป็นถ้ำลาวาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สี่จะเป็นถ้ำโพรงหินชายฝั่งค่ะ
ค่ะถ้ำที่พี่เอ็มอยากไปก็คือถ้ำน้ำแข็งค่ะพี่เอ็มอยากไปแบบดูเอสกิโมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อแต่ว่าเสียดายค่ะพี่เอ็มที่ประเทศไทยจะมีอยู่แค่สองอย่างเองค่ะ
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือถ้ำ
นั่นก็คือถ้ำหินปูนค่ะกับ
ค่ะแล้วก็
ถ้ำโพรงหินชายฝั่งค่ะ
ค่ะถ้ำโพรงหินชายฝั่งก็พี่เอ็มขอเดานะน่าจะอยู่แถบชายฝั่งทะเลไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะแถวแถวภาค
ภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้นะคะใครที่สนใจนะคะอยากดูถ้ำโพรง
โพรงหินชายฝั่งค่ะ
ค่ะก็ต้องไปโซนใต้นะคะแต่ถ้าขึ้นเหนือมาแบบนี้ต้องเจอถ้ำนี้แน่นอนค่ะถ้ำถ้ำถ้ำอะไรคะถ้ำอะไรคะถ้ำหินปูนค่ะพี่เอ็มเกือบจะตอบถ้ำมองอีกรอบนึงนะคะก็คือจะต้องเจอถ้ำหินปูนนั่นเองนะคะซึ่งแม่ฮ่องสอนเรานะคะวันนี้เราคัดมากันให้หูนะคะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะกับสี่ถ้ำที่ห้ามพลาดเมื่อมาเยือนแม่ฮ่องสอนนะคะ
ถ้ำอะไรคะ ใช่ค่ะ
ถ้ำแรกค่ะก็คือถ้ำค่ะบางทีเราอาจจะเรียกว่าถ้ำน้ำลอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นถ้ำที่
ถ้ำลอดค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ำที่ยาวที่สุดลำดับที่สามของประเทศไทยค่ะพี่
โอ้โหลำดับที่สามเลยนะคะไม่ธรรมดานะคะซึ่งถ้ำนี้นะคะจะอยู่ที่อำเภอปางมะผ้าใช่ไหมคะแล้วก็ถ้ำนี้ก็มีความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าอาจารย์รัศมี
ใช่ค่ะ อำเภอปางมะผ้าค่ะ
ชูทรงเดช
ใช่ค่ะ
ท่านได้มาขุดค้นพบนะคะว่าท่านได้มาทำวิจัยเนาะมาลงพื้นที่นะคะแล้วก็มาพบว่าถ้ำเนี่ยน่าจะมีอายุราว สองพัน ปีผ่านมาแล้วนะคะแล้วที่สำคัญค่ะจากที่มาของถ้ำเนี่ยอาจารย์รัศมีก็ไปทำเป็นบอร์ดเกมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ทุกคนสามารถขอเข้า
มาเล่นได้ค่ะ
มาเล่นได้ติดต่อที่เคาน์เตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพอเป็นเรื่องถ้ำแล้วเราดูตะกุกตะกักกันเนาะ เพราะอะไรนะ
<laughs> เพราะว่า
เพราะเราถนัดแต่เรื่องถ้ำมองหรือเปล่า
เราเพิ่งออกมาจากถ้ำด้วยหรือเปล่าคะ
นะคะ อ๋อ ใช่ไหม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 ถ้ำเนี่ยเดิมทีมันก็มีคู่กับทุกๆสังคมทุกๆกับชุมชนมาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางที่ก็อาจจะเป็นแบบ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มันมีชื่อเสียงโด่งดังมากก็คือช่วงสิบสามหมูป่านั่นก็คือถ้ำ
อืมใช่ ถ้ำขุนน้ำนางนอนค่ะ
ขุนน้ำ ค่ะใช่ค่ะซึ่ง พี่เอ็มเคยไปมาแล้วนะ
อืม เป็นยังไงบ้างคะพี่เอ็ม
ก็เป็นเหมือนในข่าวเลยค่ะเป็นโถงใหญ่มากเลยก็ มีมวลน้ำมหาศาลเนาะถ้าสมมติว่าช่วงฝนตกนะคะก็เป็นที่ที่คนจะไปเที่ยวถ้ำเนี่ยจำเป็นจะต้องเตรียมตัวเพราะพอเข้าไปในถ้ำเนี่ยเราจะเจอกับอากาศที่
อืม เย็นค่ะ
ค่ะอากาศจะอุณหภูมิจะลดต่ำลงเนาะเพราะแล้วก็ปริมาณออกซิเจนก็จะน้อยลงนะคะแล้วก็จะมีหินงอกหินย้อยนะคะที่เราต้องค่อยๆเดินมีครั้งหนึ่งที่พี่เอ็มไปเดินถ้ำค่ะถ้ำบ้านเราเนี่ยนะคะถ้ำลอดมัวแต่ปีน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 ขึ้นไปค่ะเงยหน้าขึ้นมาหัวโขกกับตะเกียงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs>
ดีนะคะเขาไม่เขาไม่คิดค่าตะเกียงเพิ่มเพราะว่าตะเกียงเขาถึงกับร้าวกันเลยทีเดียวตะเกียงแต่ก่อนนะคะตะเกียงเจ้าพายุรู้จักไหม
<chuckles> อ๋อ ไม่รู้จักค่ะ <laughs>
อ่ะแล้วอ๋ออะไรเนี่ย ตะเกียงเจ้าพายุค่ะที่จะมีแบบจุดจุดไฟข้างในเนาะแล้วก็จะมีแก้วเป็นครอบข้างในอ่ะถ้าอยากถ้าน้องๆหูหูไม่รู้จักนะคะตะเกียงเจ้าพายุหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้นะคะค่ะเรามารู้จักกันดีกว่าค่ะว่าถ้ำน้ำลอดหรือถ้ำน้ำลางนะคะเอ่อเป็นถ้ำ
อันนี้จะ
มีลักษณะอย่างไรคะ
อันนี้จะเป็นถ้ำที่เป็นแหล่งโบราณคดีค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็จะเป็นถ้ำที่อยู่ในเขตของพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มแม่น้ำปายค่ะ
ค่ะ ค่ะชื่อลำน้ำห้วยเนาะที่ไหลผ่านใช่ไหมคะชื่อว่าน้ำลางไหลนะคะผ่านลอดภูเขาเนาะทะลุเข้าไปจนฝั่งนึงนะคะไปจนถึงอีกฝั่งนึงนะคะซึ่งเราสามารถที่จะนั่งแพนะคะหรือว่าถ่อแพเข้าไปได้นะคะภายในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยนะคะที่มีความสวยงามมาก
ก็ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วก็ในถ้ำนี้ค่ะความยาวถึงหนึ่งกิโลเมตรนะคะแล้วก็ด้านในนะคะแบ่งออกเป็นสามห้องด้วยกันค่ะห้องแรกก็คือถ้ำเสาหินหลวงค่ะซึ่งเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่นะคะมีหินงอกหินย้อยที่สวยเด่นนะคะแล้วก็จะมีอยู่จุดไฮไลท์เลยนะคะก็คือเสาหินปูนขนาดใหญ่นะคะที่เกิดจากแท่นหินงอกขึ้นมานะคะงอกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะสูงถึงยี่สิบเมตรด้วยกันนะคะส่วนที่สองค่ะก็คือห้องโถงที่สองนะคะก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ำตุ๊กตาค่ะถ้ำตุ๊กตามีลักษณะยังไงคะน้องข้าวคะ
ค่ะถ้ำตุ๊กตาค่ะก็จะเป็นถ้ำที่มีหินออกมาเป็นปุ่มเล็กๆๆๆเรียงกันค่ะคล้ายกับตุ๊กตาค่ะพี่
อ๋อค่ะแล้วก็ด้านหนึ่งของถ้ำนะคะก็จะปรากฏภาพเขียนสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีลักษณะเด่นเพราะว่าใช้สีแดงและสีดำในการเขียนนะคะซึ่งมักไม่พบบ่อยนักในประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่ที่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้ำนี้นะคะเป็นถ้ำที่ถือว่ากว้างที่สุดแล้วก็ยาวที่สุดในถ้ำน้ำลอดนะคะส่วนถ้ำสุดท้ายนะคะบริเวณทางออกจะพบกับถ้ำค่ะถ้ำผีแมนซึ่งที่ถ้ำผีแมนเนี่ยเราก็จะพบกับโลงศพ
ถ้ำผีแมนค่ะ ใช่ค่ะโลงศพ
โลงศพ มีโลงศพก็แปลว่าที่นั่นจะต้องมีคนอาศัยอยู่มีมนุษย์อาศัยอยู่นะคะถ้ำตรงนี้นี่แหละค่ะถ้ำผีแมนนะคะหรือว่าถ้ำผีแมน ถ้ำผีแมนโลงโรงรักนะคะซึ่งอาจารย์ดรรัศมีนะคะชูทรงเดชนะคะนักโบราณคดีนะคะจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะได้มาขุดค้นพบนะคะหรือว่ามาทำการสำรวจนะคะปริศนาโลงไม้เนาะจำนวนมากนะคะซึ่งมีถึง
ใช่
ยี่สิบห้าโลงใช่ไหมคะแล้วก็แบบมีฝาโลงถึงสามสิบฝาโลงด้วยเนาะ
มาก ใช่ค่ะ สามสิบฝาโลงค่ะ
แล้วก็ว่ากันว่าในบางโรงเนี่ยมีคนมีโครงกระดูกใช่ไหมคะถึง
ใช่ค่ะร้อยห้าสิบสี่ค่ะ
โอ้เยอะมากเลยเนาะแล้วก็บางโรงมีสิบแปดโรงนะคะแล้วก็พี่เอ็มเคยไปเห็นของจริงนะคะก็จะเป็นโรงไม้ยาวๆนะ
ใช่ค่ะ อืม
โอ้ซึ่งมีความยาวมากแล้วก็โรงไม้เนี่ยเขาจะไม่ใช่เอาไม้มาต่อนะคะแต่เป็นการเอาไม้ทั้งต้นมาขุดค่ะขุดจนขึ้นมาเป็นโลงที่สามารถบรรจุโครงกระดูกซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นเป็นศพเนาะก็
อ๋อ
ร่างของมนุษย์นะคะลงไปได้นะคะ ในระหว่างปีที่อาจารย์ขุดค้นพบก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนาะจริงๆไม่เรียกว่าขุดค้นพบนะมันมีการขุดค้นพบอยู่แล้วมีการจัดวางอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจารย์มาทำวิจัยแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจนพบว่าที่เนี่ยมีคนมาอาศัยอยู่นะคะในดินแดนแห่งนี้กว่าสองพัน
ใช่ค่ะ
ปีมาแล้วใช่ไหมคะ
ยาวนานมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะข้อมูลตรงนี้นะคะสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะจากเว็บไซต์ของ
ของ
จังหวัด
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะนะคะส่วนถ้ำถัดมาค่ะที่ยังอยู่ในอำเภอ
ปางมะผ้าเหมือนกันค่ะ
ปางมะผ้า ค่ะนั่นก็คือถ้ำค่ะถ้ำแม่ละนานะคะมีความยาวนะคะซึ่งมีแม่น้ำแม่ละนาพาดผ่าน
ถ้ำแม่ละนาค่ะ ทอดยาวใช่ค่ะทอดยาวตลอดสิบสองกิโลเมตรเลยค่ะพี่
สิบสองกิโลเมตรค่ะแล้วก็ถ้ำแม่ละนานะคะเข้าไปเยี่ยมชมได้เฉพาะฤดูหนาวและฤดูร้อนนะคะพอฤดูฝนเข้าไม่ได้นะคะและที่สำคัญค่ะที่ถ้ำแม่ละนานี้ต้องต้องเป็นกูรูด้านถ้ำนะคะต้องมีความเชี่ยวชาญในการชมถ้ำเดินถ้ำเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะไปอาจจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะที่ถ้ำแม่ละนาแห่งนี้นะคะภายในถ้ำค่ะจะมีขนาดกว้างใหญ่แล้วก็มีห้องโถงนะคะรวมถึงมีอากาศแบบเย็นสบายเนาะโฟลว์อยู่ตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็จุดสำคัญเลยจุดไฮไลท์ก็คือความสวยงามและความยิ่งใหญ่อลังการนั่นเองนะคะสถานที่ตั้งก็อำเภอ
เดิน ใช่ค่ะ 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 อำเภอปางมะผ้าค่ะ
ปางมะผ้าจังหวัด
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
แม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะข้อมูลนี้ก็จากสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะทททค่ะส่วนอันถัดมาค่ะถ้ำที่เปมชอบมากเลยค่ะเพราะว่ามีความสวยงามสดใสปิ๊งปิ๊งปิ๊งเหมือนเราทั้งสองคน
ใช่ค่ะ <chuckles>
นั่นก็คือถ้ำค่ะเมื่อกี้นี้เรามาจากปางมะผ้าเนาะแต่ถ้ำแก้วโกมลไม่ได้อยู่ปางมะผ้าค่ะถ้ำแก้วโกมลอยู่ที่
ถ้ำแก้วโกมลค่ะเพม แม่ลาน้อยค่ะ
แม่ลาน้อยนะคะก็ต้องเดินทางจากสายเหนือเนาะผ่านอำเภอเมืองผ่านขุนยวมนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงแม่ลาน้อยค่ะถ้ำแม่ลาน้อยนะคะ เป็นลักษณะถ้ำที่ที่ที่แตกต่างจากถ้ำแม่ลานา แล้วก็ถ้ำน้ำลอดเนาะเพราะว่าที่นี่จะภายในจะเป็นสีขาว เพราะว่าเป็นเกิดขึ้นจากผลึกแคลไซต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่ง
อันนี้พบเพียงแค่สามแห่งเองนะคะเพมใน
อืม ไม่ใช่ในประเทศนะทั่ว
ในโลกค่ะใช่
ใช่ค่ะ ทั่วโลกค่ะ ซึ่งมีที่ไทยหนึ่งแล้วก็อีกสองที่คือที่
ที่จีนกับมาเลเซียค่ะเออออสเตรเลียค่ะ
โอ้ขอโทษค่ะ น้องข้าวคะกลับมาค่ะ คืออีกสองที่นะคะ ก็คือที่ประเทศจีนค่ะ แล้วก็ประเทศออสเตรเลียนะคะเอ๊ะนี่กำลังจะไปมาเลเซียหรือเปล่าเนี่ย
ออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ ก็คือลักษณะของถ้ำนะคะ ภายในนะคะ จะเหมือนกับว่าเราแบบ
มัน
ผลึกผลึกน้ำแข็งเนาะเกาะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้ายังไม่มีโอกาสไปเอสกิโมเนาะไปดูที่นู่นนะคะ มาดูถ้ำนี้ก่อนก็ได้เพียงแต่ว่าความหนาวอาจจะยังไม่ไม่เท่าเนาะแล้วก็ลักษณะของหินที่ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นสีขาวเนาะพอเป็นสีขาวปุ๊บเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปสัมผัสมันจะเกิดการออกซิไดซ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้หินเปลี่ยนสีเนาะกลายเป็นสีน้ำตาลบ้างดำบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกครั้งที่ไปเยี่ยมชมถ้ำดูด้วยตาและให้กล้องถ่ายรูปของเราช่วยบันทึกความทรงจำนะคะ แล้วก็บางจุดเขาอาจจะขึ้นแจ้งเตือนเนาะว่าเอออย่าอย่าใช้แฟลชอะไรเงี้ยเพราะมันสะท้อนแล้วมันก็จะมีการ
อ๋อใช่ค่ะ เกิดปฏิกิริยาใช่ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะที่ทำให้ถ้ำอาจจะไม่ได้ถึงคนรุ่นหลังๆได้ชมกันนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วที่สำคัญค่ะถ้ำแห่งนี้ค่ะน้องข้าวคะได้ขึ้นประกาศนะคะเป็นวนอุทยานนะคะเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการส่งมอบนะคะให้กับ
ส่งมอบให้อุทยานค่ะอุทยาน
ค่ะ
อุทยานวนค่ะ
อุทยไม่ใช่วนค่ะน้องข้าววน
<chuckles> ณ วน
อุทยานค่ะ ตัวอย่างที่อ่านผิดคือเมื่อกี้นี้นะคะวนอุทยานแปลว่าขี่รถไปแล้ววนแล้วก็คือไม่ไม่ได้เข้าไปข้างในสักทีค่ะวนอุทยานนะคะหูหูคะอย่าเอาเสียงเหมือนพี่ข้าวนะคะวนอุทยานค่ะค่ะแล้วที่สำคัญนะคะน้องข้าวเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะพระพันปีหลวงนะคะพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะได้เสด็จทอดพระเนตรค่ะพร้อมกับพระราชทานนามให้กับถ้ำแห่งนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้เป็นชื่อว่าถ้ำแก้วโกมลค่ะซึ่งมีความหมายว่าแก้วแห่งความงามนะคะแล้วก็พระราชทานนามนะคะห้องภายในถ้ำ
ใช่ค่ะ ห้องโถงใช่ค่ะภายใน
ใช่ค่ะจำนวนห้าห้องด้วยกันนะคะซึ่งมีนามว่า
ห้อง
พระไทยทานวิมานเมฆเฉกหิมพานต์ม่านผาแก้วและเพลิดแพร้วมณีบุปผาค่ะก็ใครที่แวะเวียนไปที่ถ้ำแก้วโกมลนะคะก็อย่าลืมไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามข้อแนะนำของทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะเพื่อที่จะได้มีถ้ำให้กับลูกๆหลานๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ได้เยี่ยมชมกันต่อไปนะคะก็เคยไปหรือยังคะถ้ำแก้วโกมล
ถ้ำนี้ยังไม่เคยไปเลยค่ะพี่เอ็ม
ค่ะต้องมีโอกาสไปสักครั้งนะคะสวยจริงๆค่ะแต่ต้องรีบไปนิดนึงนะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวถ้ำจะไม่รอค่ะ ค่ะ มีใครเคยไปถ้ำไหนมาบ้างนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการ รู้เรียนเล่น
รีวิวแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์ค่ะ
ทาง Facebook ค่ะ mhsICT Fanpage ค่ะ
และ YouTube ค่ะ
YouTube
mhsICT ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี TikTok กับ ไอ จี นะคะ mhsICT Knowledge Park นะคะ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะคะ ใน อี พี หน้า อยากจะรู้ว่าพี่ข้าวกับพี่เอมนะคะ จะพาไปรีวิวเรื่องอะไร จะเป็นของกินไหม หรือจะเป็นอะไร กลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายค่ะ